สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง 10 คำคมที่ช่วยคุณรับมือแล้วก็เอาชนะความกลัวถูกปฏิเสธได้นะครับ ผมได้เรียนมาจากบทความฝรั่งนะ 10 Courageous Quotes about Dealing with the Fear of Rejection นะครับ 10 คำคมที่กล้าหาญเกี่ยวกับการรับมือกับความกลัวการปฏิเสธนะครับ ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่อีกด้านหนึ่งของความกลัวครับแจ็คแคนฟิลด์นะครับ ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่อีกด้านหนึ่งของความกลัวครับ คือความกลัวมันเป็นเหมือนกำแพงที่รอให้คุณทลายมันนะครับ อย่าได้หนีกำแพงแต่จงทลายมันให้ได้ครับ ถ้าทลายได้นั้น คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการครับภาพดีมากครับ ความกลัวการถูกปฏิเสธ มักจะทำให้พิการมากกว่าการปฏิเสธตัวเองนะฮะโจดี้พิคูนะฮะอย่าปล่อยให้ความกลัวการถูกปฏิเสธ ขัดขวางคุณจากการแสวงหาความรัก และโอกาสที่คุณสมควรได้รับนะฮะอย่าปล่อยให้ความกลัวการถูกปฏิเสธ ขัดขวางคุณจากการแสวงหาความรักและโอกาสที่คุณสมควรได้รับนะครับมันก็เอาไว้ปลุกใจนะ คนที่จะไปสารภาพรักนะ <laughs> อย่ากลัวว่าเขาปฏิเสธมานี่นะหรือว่าถ้าคุณไปทำงานก็อย่ากลัวเข้าสัมภาษณ์ก็อย่ากลัวว่าถูกปฏิเสธนะหรือว่าไปออดิชั่นเนี่ยอย่าเพิ่งกลัวว่าจะถูกคัดออกนะ แต่จงเดินเข้าไปแล้วก็เอาสิ่งที่คุณเรียนรู้ สิ่งที่คุณฝึกซ้อมมาไปแสดงให้เขาเห็นนะว่าคุณของจริงนะฮะการปฏิเสธไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ซิกซิกล่านะครับ ถ้าคุณถูกปฏิเสธนะ ไม่ใช่จุดจบนะครับ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าหลายคนคิดว่าการถูกปฏิเสธนั้น หมายความว่าเป็นเหมือนกับละครนี้มันจบแล้ว ไม่ใช่นะครับ ซีซั่นจบเลยครับ เป็นเพียงแค่ซีซั่นจบ หรือว่าเป็นบทที่จบครับ สมมติมันมี100บทนะ แค่บทแรกครับ ยังมี 99 บทที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่นะอย่าคิดว่ามันจบแล้วครับ แต่จงคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณฮะดีมากนะครับ การปฏิเสธไม่ได้กำหนดคุณ แต่มันคือคุณตอบโต้อย่างไรต่อสิ่งนั้นต่างหากครับนะฮะการถูกปฏิเสธนั้นไม่ได้บอกว่าคุณแย่นะครับ แต่มันเป็น สิ่งที่คุณตอบโต้และตอบสนอง ต่อมันจากนั้นต่างหากครับว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันจบแล้วครับ คุณถูกปฏิเสธแน่นอนใช่ครับแต่ว่าจากนั้นล่ะคุณทำไงกับมันครับก็เหมือนกับ คำคมของซิกซิกล่าคือว่าการถูกปฏิเสธนั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดครับแต่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ครับ มันคือว่าคุณจะโต้ตอบอย่างไรหลังจากนั้นนั่นแหละจะวัดความเป็นคุณนะ ดีครับ ต่อมาครับการถูกปฏิเสธ ไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับมันเป็นเพียงความคิดเห็นของ ใครบางคนเท่านั้นครับนี่ก็ดีนะ การถูกปฏิเสธนั้นไม่ใช่ความล้มเหลวครับมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของใครบางคนเท่านั้นครับนะฮะ ถ้าคุณยังเชื่อว่า คุณยังมี โอกาสที่คุณสมควรได้รับนะ สู้สิครับเริ่มต้นใหม่เหมือนกับการชอบเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับการออดิชั่นนะใช่ไหม ถ้าคุณเคยดูนะ ไอ้รายการที่แข่งร้องเพลงนะ่ะมันจะมีคนจำนวนไม่น้อยครับที่ ออดิชั่นตกปีที่แล้วครับกลับมาออดิชั่นใหม่ปีนี้ครับแล้วก็ผ่านได้แล้วก็ เข้ารอบลึกหรือบางคนถึงขั้นเป็นแชมป์เลยนะฮะ เห็นชัดเจนว่าการที่คนถูกปฏิเสธนั้น มันไม่ใช่เพียงแค่ว่า มันจบไปนะ ความเห็นของเขาในตอนนั้นอ่ะ แสดงว่าคุณอาจจะไม่ดีจริง หรือว่า เขาอาจจะมองเห็นอะไรที่ ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณแต่ว่าถ้าคุณพยายามสู้อีกครั้งนะ คุณจะมีสตอรี่นะเว้ยว่าครั้งที่แล้วมาแล้วเนี่ยไม่ผ่านแต่ครั้งนี้ผ่านเนี่ย มูลค่าคุณจะสูงขึ้นเลยนะเพราะว่าคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ไง การที่คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้แหละมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์เลยฮะน่าสนใจนะว่าคุณเป็นคนพิเศษจริงนะฮะ ต่อมาครับกุญแจสำคัญในการจัดการกับการถูกปฏิเสธคือ การเข้าใจว่า มันไม่เกี่ยวกับคุณครับแต่มันเกี่ยวกับความเข้ากันได้ครับนะ กุญแจในการจัดการกับการถูกปฏิเสธคือ เข้าใจว่า มันไม่เกี่ยวกับคุณครับแต่เกี่ยวกับความเข้ากันได้ครับนะมันก็คล้ายข้อที่แล้วนะคือเหมือนกับเราไปออดิชั่นนะครับ มันไม่คลิกกันอะสิ่งที่เราแสดงออกและสิ่งที่เขามองเห็นน่ะ มันยังไม่ลงตัวครับ เราก็แค่กลับไปปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็มาสู้ใหม่ครับนะ8คุณจะต้องพบกับความพ่ายแพ้มากมายในชีวิต ดังแต่ อย่าปล่อยตัวเองพ่ายแพ้นะฮะ คือ ชีวิตคุณน่ะเจอความพ่ายแพ้มากมายครับ อย่าให้ ความพ่ายแพ้นั้นน่ะที่คุณเจอ มันเป็นจุดจบพูดง่ายๆนะคือ ถึงแม้ว่าคุณจะแพ้ในเกมเนี่ยแต่ว่า ภาพใหญ่เนี่ย คุณชนะได้นะ มันจะอะไรนะแพ้ในศึก แต่สงครามไม่แพ้มาเนี่ยคือ อาจจะแพ้ในเกมเล็กครับแต่ว่าเกมใหญ่นั้นอ่ะคุณยังมีโอกาสกลับมาผู้ชนะได้ครับ อย่าได้คิดว่าความพ่ายแพ้นั้นเป็นจุดจบครับมันเป็นเพียงแค่นะครับ การเริ่มต้นใหม่นะ การพ่ายแพ้นั้น ไม่ได้กำหนดคุณครับเพราะว่า สิ่งที่คุณจะทำหลังจากความพ่ายแพ้แหละจะเป็นตัวกำหนดคุณนะฮะ ต่อมาครับ การปฏิเสธเป็นเพียงการเปลี่ยนเส้นทางใหม่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าครับ การปฏิเสธเป็นเพียงการเปลี่ยนเส้นทางใหม่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สุดท้าย10ครับอย่าปล่อยให้การถูกปฏิเสธทำให้คุณเป็นอัมพาต ปล่อยให้มันขับเคลื่อนคุณฮะเนี่ย คืออย่าปล่อยให้การถูกปฏิเสธนั้นทำให้คุณเนี่ย ต้องหยุดครับนะแต่ เอาการถูกปฏิเสธนั่นแหละทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าครับทำให้คุณเก่งขึ้นทำให้คุณพัฒนาขึ้นครับนะฮะ จงเอาการถูกปฏิเสธเป็นแรงบันดาลใจครับ เอาไป ศึกษาดูซิว่าทำไมฉันถึงถูกปฏิเสธ ฉันไม่ดีพอใช่ไหม คืออย่าได้ ไป วิพากษ์วิจารณ์คนที่ปฏิเสธคุณฮะ แต่จงถามว่า อะไรบ้างที่ฉันยังไม่ดีพอ ฉันจะดีพอฉันจะดีขึ้นกว่านี้ได้ยังไงครับ กลับมาที่การพัฒนาตัวเองครับ หาจุดอ่อนตัวเอง พัฒนาให้ดีขึ้นครับรับรองว่า จากนี้ไปครั้งหน้านะ คุณจะได้รับการยอมรับและคุณจะกลายเป็นคนที่มีสตอรี่ครับและคนที่น่าชื่นชมแล้วก็มีเสน่ห์นะครับ มีโบนัสนะ อย่าปล่อยให้การปฏิเสธของเมื่อวานมาขัดขวาง คุณจากการได้รับชัยชนะในวันนี้ครับเนี่ยอย่าปล่อยให้การถูกปฏิเสธของเมื่อวานน่ะมาขัดขวางคุณจากการได้รับชัยชนะในวันนี้ฮะนี่ก็ดีนะ คุณจะได้รับความเข้มแข็งความกล้าหาญและความมั่นใจจากทุกประสบการณ์ที่คุณ ทำหน้ากลัวเมื่อเผชิญหน้าเอาใหม่นะ คุณจะได้รับความเข้มแข็งความกล้าหาญและความมั่นใจจากทุกประสบการณ์ที่ คุณหยุด ทำหน้ากลัวเมื่อเผชิญหน้านะครับ เขาแถมเพิ่มว่าความกลัวความล้มเหลวและความกลัวถูกปฏิเสธนั้นเป็นสองสาเหตุที่พบบ่อยที่สุด ที่ทำให้ผู้คนไม่ทำตามความฝันครับคือ หลายคนมีความฝันที่ เพลิดเพลินที่สวยหรูแต่ว่า กลัวถูกปฏิเสธกลัวล้มเหลวทำให้ไม่กล้าทำตามความฝันนะ ล้มเลิกถอดใจนะฮะ แต่ถึงกระนั้นก็บอกว่านะ ชีวิต ไม่มีความล้มเหลวแล้วครับ มีแต่บทเรียนครับ แล้วก็ผลลัพธ์ ความสำเร็จเป็นผลที่น่าพอใจ ส่วนผลลัพธ์อื่นนั้น เป็นเพียงความสำเร็จที่กำลังทำงานนะครับอันนี้ดีนะ ดีป่ะคือ ชีวิตไม่มีความล้มเหลวหรอกนะมีแต่บทเรียนและผลลัพธ์นะครับความสำเร็จ เป็นผลที่น่าพอใจ ส่วนผลลัพธ์อื่นนั้นเป็นเพียง รูปแบบหนึ่งของความสำเร็จครับที่มันกำลังดำเนินการอยู่นะฮะ ความกลัวของเรามีอยู่ในใจเราเท่านั้นครับ ยิ่งเรากลัวบางสิ่งบางอย่างนานเท่าไหร่ จินตนาการเรา ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นครับเราจะยิ่งรู้สึกกลัวและต่อต้านมันน้อยลงเท่านั้นฮะ วิธีเดียวที่แน่นอนในการจัดการกับความกลัวคือการกระทำ ถึงเวลาที่เราทำสิ่งที่เรากลัวครับทำสิ่งที่ทำให้เราต้องกลัวนะ เราจะโทรศัพท์เพื่อธุรกิจ เราขอให้คนหน้าตาดีคนนั้นออกไปข้างนอก เราพูดออกมาเราแสดงความรู้สึกของเราครับ มันเสริมกำลังเราและช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้และตัวเราในเวอร์ชันที่ไร้ขีดจำกัดครับ จงยืนยันว่าฉันกล้าหาญและไร้ขีดจำกัด ฉันเลือกที่จะดำเนินการนะครับเนี่ยนี่เป็น คำคมแล้วก็ คำแนะนำและความเห็นที่ปลุกเร้าเรานะให้ลุกขึ้นครับจากการถูกปฏิเสธครับนะฮะเมื่อถูกปฏิเสธแล้วก็ลุกขึ้นใหม่แล้วก็ เดินหน้าต่อไปครับหรือถ้าคุณกลัวการถูกปฏิเสธนะก็เอาคำคมเหล่านี้ครับมาเป็นเหมือนกับ การปลุกใจตัวเองนะให้ กล้าสู้กล้าเดินเพื่อจะไปถึงฝันที่คุณต้องการนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เป็น สำหรับทุกคนเอาไป เตือนสติตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ